บ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์น ตัวบ้านมีขนาด 6 เมตร 20 คูณ 3 เมตร 20 ระเบียงมีขนาด 3 เมตร 10 คูณ 2 เมตร โครงสร้างทำจากเหล็กกัลวาไนซ์ ตัวเสาทำจากเหล็ก 4 นิ้วคูณ 4 นิ้ว แข็งแรงทนทาน ผนังบ้านทำจากไม้ฝา ทาด้วยสี TOA รหัส 8558 หลังบ้านเป็นห้องน้ำขนาดเมตร 80 คูณเมตร 50 ระเบียงหลังบ้านมีขนาด 3 เมตรคูณเมตร 50 ตกแต่งบังตาด้วยไม้ระแนง เหมาะสำหรับใช้เป็นพื้นที่ทำครัวหรือจุดซักล้าง หน้าต่างเป็นอลูมิเนียมสั่งตัดขนาดเมตร 50 คูณเมตร 15 เดินระบบไฟและฝังแท่งกาวลงดินขนาด 2 เมตร 40 ระเบียงหน้ามาพร้อมกับม้านั่งด้านข้างขนาด 2 เมตร และม้านั่งด้านหน้าขนาด 3 เมตร หลังคาทำจากวัสดุ EPS โฟม ป้องกันความร้อนและเสียงจากฝนตกได้ดี ตัวบ้านยกสูง 60 เซน มีบันได 3 ขั้น ไม้พื้นระเบียงทาด้วยสี TOA รหัส R292 ด้านหน้าบ้านถูกตกแต่งด้วยกระเบื้องหินทราย มีประตูบานสไลด์ขนาด 2 เมตรคูณ 2 เมตร ภายในห้องมีขนาด 3 เมตรคูณ 3 เมตร สูงโปร่ง ให้แสงสว่างด้วยดาวไลท์ทั้ง 5 ดวง ผนังภายในทำจากสมาร์ทบอร์ด มีความแข็งแรงทนทาน ประตูภายในทำจากวัสดุ UPVC กันชื้น พื้นทำจากวัสดุ SPC ทนชื้นปลวกไม่กิน ห้องน้ำถูกออกแบบให้มีประตูสองทาง ใช้ร่วมกับระเบียงหลังบ้าน ผนังห้องน้ำถูกตกแต่งด้วยกระเบื้องดูราเกตแบบปูเต็มผนัง มีพัดลมดูดอากาศและสุขภัณฑ์ครบชุดพร้อมใช้งาน ประตูห้องโถงเชื่อมกับระเบียงหลัง เหมาะสำหรับใช้เป็นพื้นที่ทำครัว สนใจติดต่อได้ที่บ้านน็อคดาวน์ Easy Home ประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ 092 962 6697